ครับผมอีกหลังหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับ หลังนี้จะสั่งกว้างพิเศษนะครับ เฉพาะตัวบ้านนี่กว้าง3.50 เมตรนะครับ แล้วก็มีระเบียงข้าง2.50 เมตร แล้วในส่วนที่ลึกลงไปจะเป็น5.50 เมตรนะครับ คือพื้นที่ลูกค้าจะมาประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแอมแนวตั้งนะครับ ฝาแอม หลังนี้จะเป็นประมาณนี้ หลังนี้ส่งลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอปราสาทใกล้ๆร้านเราเอง เป็น ท่านอาจารย์ โรงเรียนอยู่แถวนั้นนะครับ มีส่ง หน้าต่าง6 บานนะครับ บานตอนนี้ช่างกำลังทำการ ปิดฝาข้างอยู่ ส่วนข้างหลังนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ในส่วนของระเบียงข้างก็ยังอยู่ในส่วนของโครงสร้าง พื้นอยู่นะครับ ช่าง ยังไม่ได้ทำ ในส่วนของม้านั่งนะครับ นี่ครับหลังนี้ เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำ แล้วก็อันนี้คือในห้องนะครับ ในห้อง ประมาณนี้ อันนี้ไม้ในห้องนะครับ อันนี้ยิปซัมนะครับ ไว้สำหรับทำ ฝ้าข้างในนะครับ อันนี้เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ อันนี้เวลาทำฝ้าเราจะไม่เห็นนะครับ อันนี้คือโครงสร้างภายในแล้วก็ฉนวนกันความร้อน อันนี้คือพื้นสมาร์ทบอร์ดนะครับ อันนี้ทะลุมาห้องน้ำแล้วก็ มีออกหน้าห้องน้ำ ห้องน้ำหลังนี้เข้าได้สองฝั่งนะครับ เข้าจากห้องนอนแล้วก็เข้าจาก ระเบียงข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่าย ความคืบหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอีกสัก2 วันก่อนนะครับ แบบนี้แค่นี้ก่อนครับผม